สวัสดีครับผม
Zile zile, zile zile eu alerg, iar mile mile, mile mile pe mai.
สั้นๆพอจะมาอธิบายนะครับ ความหมายสั้นๆของการซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้แล้วก็สำหรับใครที่ใช้เน็ตรายเดือนเน็ตเติมเงิน แต่หาวิธีการสมัครเน็ตแบบราคาถูกใช้ได้นาน เน็ตเร็ว เน็ตไม่หมด หรือว่าเน็ตช้าปัญหาโลกแตก กูเติมเงินวันนี้ทำไมเน็ตมันหมุนอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้มีมาอธิบายให้ฟังครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย ต้องอธิบายก่อนว่าเน็ตมันมีทั้งรายเดือน แล้วก็เป็นแบบเติมเงิน ไม่นับรวม Wi-Fi นะครับ แต่วันนี้จะอธิบายโดยยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ระหว่างเน็ต Wi-Fi กับเน็ตมือถือ เน็ต Wi-Fi เนี่ยโดยปกติแล้วส่วนมากเนี่ยความเร็วเนี่ยเขาจะเรียกเป็นเมกะบิตถูกไหม ตัวตัว M B P S เมกะบิตตัวเนี้ยเดี๋ยวเราไม่ต้องอัดเข้าใจมันก็ได้ แค่ดูตัวเลขเลขดูตัวเลขมันง่ายๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าเน็ตบ้านหรือเน็ต Wi-Fi เนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะมันชอบมีความเร็วอยู่ประมาณหลักร้อย หลักร้อยในที่นี้ก็คือมีทั้งดาวน์โหลดอัปโหลดใช่ไหมมีสองแบบเวลาเราจะดาวน์โหลดอะไรลงมาดู กับเวลาที่เราจะอัปโหลดคลิปลงไปในเอ่อใน YouTube อะไรประมาณเนี้ย อันนี้เขาเรียกดาวน์โหลดกับอัปโหลด ทีนี้มันจะมีแบบ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย สามร้อยทับสามร้อย ห้าร้อยทับห้าร้อย อันนี้ก็คืออ่าจำนวนของอินเทอร์เน็ตจำนวนความเร็วของอินเทอร์เน็ต ทีนี้เราจะมาแยกกันสองแบบสองแบบในที่นี้คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะแยกเป็นความจุกับความเร็ว อ่ะ ความจุกับความเร็วก่อนนะ ความจุคือกิกะไบต์ เราจะเห็นว่าให้ความจุแบบห้าสิบกิก แปดสิบกิก หนึ่งร้อยยี่สิบกิก อันนี้คือความจุหนึ่งร้อยยี่สิบกิก และความเร็วคือ ความเร็วคือ อ่า หนึ่งเมก สองเมก สี่เมก แล้วก็ เอ่อ ห้าสิบเมก หนึ่งร้อยเมก อันนี้คือความเร็ว แล้วมันต่างกันยังไงระหว่างความจุกับความเร็ว อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีแท้งน้ำหนึ่งอัน อันนี้ผมยกตัวอย่างในมุมของกิกะไบต์ก่อนนะ สมมติว่าเป็นหนึ่งร้อยกิกะไบต์ มันให้มาหนึ่งร้อยกิกะไบต์ หรือว่าเราจะไปซื้อเน็ตหนึ่งร้อยกิกะไบต์เนี่ย เราจะดูยังไงว่าอันไหนมันแรงและอันไหนมันหมดก่อน เออ ถ้า ถ้าบอกว่าเป็นความจุ คุณก็จะคิดได้เลยใช่ไหมว่าอันเนี้ยมันจะหมด อ่า ถ้าบอกว่าเป็นกิกะไบต์คือความจุ แปลว่ามันจะหมดก่อน ถูกไหมครับ มันจะหมดก่อนยังไง ยกตัวอย่างเช่น เขาจะมีโปรโมชั่นมาให้ แล้วก็จะเขียนว่า เน็ตความเร็วสูงสุด ให้คุณอยู่ที่ ห้าสิบ กิก หลังจากนั้นความหลังจากที่ใช้เน็ตหมด ความเร็วจะลดลงเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลไบต์นั่นเอง คือเห็นไหมว่า เพราะว่าเน็ตมันหมดไง มันก็เลยบอกว่าความเร็วจะลดลง แต่คุณจะใช้ได้เหมือนเดิม ใช้ได้ไม่อั้น แต่ไม่อั้นในที่เนี้ย ความเร็วแม่งโคตรช้าแบบเป็นเต่าเลยอะ อ่า นั่นแหละ ทีเนี้ยเราลองจะมาเปรียบเทียบกันง่ายๆว่า ห้าสิบ กิกในที่นี้มันวิ่งอย่างไร วิ่งอย่างไรคือ สมมติว่าเราเห็นเน็ตให้มาแล้ว ห้าสิบ กิก วิธีสังเกตคือดูตัวต่อท้ายอะว่ามันจะเขียนว่าความเร็วลดลง แปลว่าอันเนี้ยคือเน็ตมันจะหมด เน็ตมันจะหมดยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น แท้งน้ำอันเมื่อกี้ เราเปรียบเทียบแท้งน้ำอ่ะเป็น ห้าสิบ กิกะไบต์ มันมีความจุอยู่ในนี้ ห้าสิบ กิกะไบต์ มันบอกว่าให้เล่นได้ความเร็วสูงสุดเลย แต่มันไม่ได้เขียนไว้ว่าความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะ แต่เมื่อความเร็วอ่ะ หรือว่าปริมาณในนั้นมันหมดแล้วอ่ะ ความเร็วเน็ตมันจะช้าลง ยกตัวอย่างเช่นคุณเปิดน้ำ เปิดน้ำออกจากถัง จาก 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 เปิดแบบขันมาสุดทางเลยอะ แปลว่าอะไร แปลว่าน้ำมันจะไหลเร็วมากใช่ไหม มันเหมือนกับเวลาที่เราเล่นเน็ต แล้วเรากำลังดูหนังอยู่เรื่องนึง มันต้องโหลดแบบหมุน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 เพื่อให้เน็ตมันกระปุ๊บกระปุ๊บกระดึบกระดึบกระดึบไปอ่ะ เออ เหมือนแบบเปิดน้ำจนสุดอ่ะ ใช้จากน้ำมันในถังอ่ะ มันค่อยๆลดลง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 เรื่อยๆ ลดลงมาจนแบบหมด หมดในที่นี้คือ สมมติว่ามีให้ห้าสิบกิก หมดแล้วหมดถังแล้ว แต่ถามว่าเล่นได้อยู่ไหม เล่นได้ เดี๋ยวให้แบบน้อยๆ มันก็จะแบบเล่นไปดูหนังไปแล้วเน็ตมันก็จะกระตุกนั่นแหละ ที่เขาเรียกว่าเน็ตมันหมด เพราะว่าเราอาจจะยังไม่มีความเข้าใจมากพอว่ากูให้เน็ตมาเยอะ ห้าสิบ กิก แล้วมันจะไม่หมดเหรอ มันหมดได้ครับ คือถ้าบอกว่ามันหมดไหม มันก็ไม่หมด แต่ความเร็วมันลดลง เออ แล้วเราก็อาจจะไม่ชอบตรงนี้ที่เน็ตมันจะกระตุกหรือเน็ตมันช้า ทีนี้อันนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ เน็ตแบบกิกะไบต์ที่มันมีความจุมาให้ ถ้าความจุเนี้ยมันหมดแล้วอ่ะ มันก็ยังให้เล่นได้อยู่ แต่มันจะช้าลง ส่วนเน็ตที่มันไม่ลดสปีด คือแรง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 อยู่ตลอดเวลา แต่มันก็จะขึ้นอยู่กับ สัญญาณของมุมอับในบ้านเรา ว่าในบ้านเราเนี่ย ไปเล่นแอบเล่นอยู่ตามซอกตึกในถ้ำไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อเน็ตแบบไม่ลดสปีดนะ ไม่ลดความเร็วเลย ความเร็วคงที่ตลอดเวลา เหมือน เหมือนเวลาที่เราแบบทุกครั้งที่เราหยิบจับโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนหน้าหรือสแกนมือปุ๊บเนี่ย แล้วพอเรากดไปที่อะไรก็แล้วแต่มันจะตั้งหลักที่ความเร็วนั้นอยู่ตลอดเวลา สมมุติ เรากำลังจะวิ่ง หรือว่าคิดว่าเป็นตัวการ์ตูนนักวิ่งตัวหนึ่งแล้วกัน เรากดปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งที่ใช้เวลาหนึ่งวิในการวิ่ง มันก็จะกดหนึ่งวิในการวิ่งตลอดเวลา มันจะสตาร์ทที่หนึ่งวิตลอด ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณนั่งรถอยู่นั่งเล่นในรถอะไรเงี้ย แล้วรถมันขับเคลื่อนไปในจุดที่อับสัญญาณ มันก็อาจจะแบบอึอึสะดุดนิดนึง แต่พอมันรู้สึกตัวปุ๊บเอ้ยมันจะกลับมาวิ่งเหมือนเดิม ได้ที่แบบความเร็วเท่าเดิมอะแล้วก็คือไม่ลด speed แล้วเน็ตก็คือไม่อั้นไม่ไม่หมด อ่ะ อันนี้พอนึกออกแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ครับสองตัวนี้ คือเน็ตที่มีความจุกำกับไว้เนี่ย ตัวนี้มันจะมีราคาถูกนะครับ ข้อดีของมันคือราคาถูก แล้วก็เน็ตที่ไม่ลด speed ไม่ได้จำกัดความเร็วเนี่ย คือ อ๋อ เน็ตที่ไม่ลด speed แล้วก็จำกัดความเร็วแบบสม่ำเสมอคือ มันจะวิ่งหนึ่งเมกก็คือหนึ่งเมกไปเลย วิ่งสองเมกก็คือสองเมก วิ่งสี่เมกก็คือสี่เมก หรือวิ่งหกเมก หรือวิ่งสิบเมก เนี่ยมันมีให้เลือกนะ แต่ราคาเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ อ่า ข้อเสียคือแพงขึ้นเรื่อยๆ ข้อดีคือมันเร็ว ทีนี้เราก็ลองเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เลือกดูว่าเราจะใช้เน็ตที่มีความจุก็พอไหม หรือเราจะใช้เน็ตที่แบบไม่ได้ ตกยุคไม่ได้ เดี๋ยวต้องประชุม ต้อง workfromhome ลูกต้องเรียนออนไลน์ คือเน็ตลูกช้าไม่ได้ เดี๋ยวครูถามแบบ ถามไปแล้วยังไม่ตอบเลย นักเรียนยังนั่งค้างอยู่เลยอะนั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเน็ตช้าเน็ตหมด ประมาณนั้นนะครับ น่าจะเข้าใจแล้ว วันนี้ก็มีสาระความรู้ประมาณนี้มาฝากกัน เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีๆ จะเอามาแนะนำแล้วก็มาฝากกันอีก วันนี้ขอบคุณมากครับ